และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Donut Dodo แล้วนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผม โอ้ยก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับว่าไม่ได้ลงคลิปเนาะสองวันเลยเนาะวันวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็วันจันทร์ด้วยนะฮะ เออเพราะว่า พี่ไม่ค่อยสบายนะวันนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดีหรอกแต่ก็พ่อก็อยากจะทำให้น้องๆดูเนาะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดมีการไอหรือการอะไรเกิดขึ้นก็ต้องขอกราบอภัยน้องๆด้วยนะเพราะว่ามันยังไม่หายดีเนาะ เออนี่วันนี้พี่ก็นี่แนะนำนะครับผมน้องน้องอ่าถั่วเขียวนะฮะทีแรโนดอนนะครับผมเจ้าดอนนั่นเองนะครับผมพี่ตั้งชื่อให้ว่าน้องถั่วเขียวนะอันนี้พี่ไม่ได้ทำคลิปอัดไว้ให้น้องๆดูเนาะว่าพี่จับยังไงเนาะ
อืม
เอาแค่โบล่านะครับเคลี้ยงใส่มันเนาะเดี๋ยวมันก็ล็อกล็อกขาไปแล้วเออ ก็ไม่ยากครับก็เอาธนูยาสลบนะฮะยิงมันเลยเดี๋ยวมันก็สลบเอง หนังกระติกก็สลบเหมือนกันแหละถ้าเวลมันน้อยเนาะแต่นี่เวลมันสูงพี่เลยต้องใช้ยา ยาสลบลูกดอกยาสลบนะครับแล้ววันนี้นะครับพี่ก็จะพาแบบ พาน้องเนาะไปหาเอ่อ อุปกรณ์นะครับในการผลิต เอ่อเสื้อกันหนาวเนาะเสื้อขนสัตว์เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยพี่ก็ว่าพี่จะไปไปบุก แมปน้ำแข็งบ้างแล้วเพราะว่าพี่ต้องไปตามหาน้ำมันเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่มีสัตว์ทะเลพี่ก็เลยลง ลงไปในน้ำไม่ได้นะครับผมก็เลยเดี๋ยวขี่เรือ ไปนะครับผมนั่งเรือไปไปที่แมปน้ำแข็งแล้วไปขุดอ่าน้ำมันกันเลยนะฮะ ก็คือตอนนี้เวลพี่ถึงแล้วก็เดี๋ยวจะจะจะทำเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าบนบ้านเรือด้วยนะครับคือตอนนี้พี่คิดว่าพี่จะมาอาศัยอยู่บนเรือนอกบ้านพี่นี่พี่จะทำแบบเป็นบนเรือแล้วเห็นไหมพี่ต่อเติมแบบค่อนข้างแบบเยอะเลยนะเออแต่มันก็มองทางลำบากอยู่แหละ เออ ก็อาจจะไม่ได้สร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเป็นบ้านบนเรือไปเลยเนาะ เออพี่ก็ว่ามันน่าน่าจะ ก็ก็พี่ว่าน่าจะโออยู่นะเออ โอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปป่าเรดวูดเลยเนาะ โอ้ยขออภัย เดี๋ยวพี่จะไปป่าเรดวูดเลยเนาะ เพราะว่า ป่าเรดวูดเนี่ยมันมีหมีเนาะ แล้วมีกวางให้เราล่า แล้วเราจะได้ขน ขนสัตว์นะครับผม เออ แต่จริงๆพี่ก็มาจอดเรือไกลด้วยแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องวิ่งไป แต่จริงๆแล้วพี่มาจอดแถวนี้เพราะว่าพี่มาหาแร่ แร่เหล็กเนาะ เออ มันใกล้อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ตัดคลิปดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาว ป่ะ เนาะ เออ ตอนนี้พี่ก็เนาะ อยู่ป่าเรดวูดแล้ว คือไอตัวที่มันจะ drop ขนสัตว์นะครับ ก็จะเป็นพวกกวางหมีนะฮะ แล้วก็มีอีกแถบหนึ่งก็คือแถบหิมะเนาะ แถบหิมะ มันจะมีเยอะหน่อยแถบหิมะ มันจะมีพวกแมมมอส แมมมอสอย่างเงี้ยเราสามารถล่าหนังสัตว์ได้นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกอะ มีแมมมอส มี มีแรดที่นู่นนะฮะ แล้วก็ มีหมี หมีไม่มีมั้ง เออเป็นแรดกับแมมมอส แล้วก็มีกวาง เออ ที่แมปหิมะ แต่ที่นี่จะมีแต่กวางกับหมีนะ เออ แต่มันจะค่อนข้างยากหน่อย ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเยอะ พี่ก็ไม่ต้องวิ่งไป แมปหิมะเนาะ แต่ถ้ามันมีน้อย เดี๋ยวพี่ไปแมปหิมะด้วยดีกว่า อ่ะ วิ่งไป เออ นู่นนู่นนู่นโอ้ยโอ้ย อืม โอ้ย หายากจังเนาะ หมีสักตัวยังไม่เห็นเลยนะตอนนี้ ไหน พวกเองไปไหนกันหมด <coughs> ขออภัยด้วย เออไม่ค่อยสบายนะครับ สองสามวันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยน้องๆก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับผม เออ อืม นั่นอะไรเขาทำอะไรกัน โอ้ยหมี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 มันอยู่ตรงนั้นหมี เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เฮ้ย แล้วมันขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> เอา เอา ขึ้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยว เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ขึ้นอย่างนี้มาดิอย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โหเวลสองร้อยสิบ จะไหวไหมเนี่ย เอ้า มา เอา มาดิ อืม มาดิ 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 นี่ไง นี่ไง หมีอ่ะ หมีแล้วไง หมีเวลสูงแล้วไง หมีเวลสูงแล้วไง โธ่ คาโน่พี่ยังโหด เออ <coughs> อ่า คากิพี่ยังโหดนะ เออ เลเวลมันสูงด้วยแหละคากินะครับผม อืม อ้าว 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 เอาลุมนี่ อย่างงี้ลุมเหรอเนี่ย ลุม ลุมเหรอ ลุมหมอ ลุมหมอ ลุมทำไม ลุมทำไมไอ้ตุ่น ลุมทำไม อ้าว คาโนะมาดิ คาโนะ คาโนะเจอคากิมาแล้ว เออ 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 นี่มง มงไว้ดิ นี่มง มง ลูกมง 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 เรียบร้อยครับผม อ่า นี่ อัพ damage ไว้เลยฮะ จะได้แบบตีแรงๆเนาะ ได้ฟาร์มไวๆหน่อย <coughs> อ่ะ อ่า ไปครับ ลุยลุยลุย เอาติดหินอีก อืม เอ๊ะ ตรงนี้มันจะมี มัน มันหายากอะ พี่ว่ามันหายากอะแถวเนี้ย หาหมีหากวางยาก อืม แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีเกาะฟ้าก็ไม่ต้องจำเป็นแล้วนะครับ ไอชุดขนหนังสัตว์เนี่ย <laughs> อ่า ไปฮะ เดี๋ยวพี่ต้องไปลงถ้ำเนาะ ลงถ้ำสกายลอร์ดหาเกาะฟ้า อืม เดี๋ยวขอเวลสูงกว่านี้อีกนิดนึง ยังไม่ไหวนะผม มันโหดอยู่ เฮ้ย ไอ้จิงโจ้ ทำอะไรวะ ดูดูดูมัน ดูมัน โอ้ มันเก่งมากเลยนะ มันรอดชีวิตอยู่ในนี้ได้ โอ้ สุดยอดเลย ปกติมันต้องเจอกับไอ้พวกนกหน้าสยดสยอง นกน่ากลัว นกสยองขวัญ <laughs> ไอ้นก terror bird นั่นแหละครับ เออ หน้าตามันไม่ไม่น่าจะมา ลุมจิกเจ้าบ้านเขาแบบนี้นะ หน้าตามันก็น่ารักอยู่นะ terror bird อะ เอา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  เอาอยู่ก็มีเหลือง มีเหลืองเหรอ มีเหลืองเหรอ อยู่นี่มาตบทำไม อ๋อ ไอ้ terror bird มันไปจิกไง ไอ้ terror bird มันไปตีเขาเนี่ย ดูดิ เอามา เข้ามา เอา เอาตรงคู่เลย นี่ นี่ นี่คอหาอยู่ดีมาทำร้ายกัน ไอ้ เออ ไปแล้ว terror bird ไปแล้วหนึ่ง มา มาสเตโก นี่ไง นี่ไงสเตโก อ้าว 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 แหม นึกว่าจะบวก นึกว่าจะบวก นึกว่าไอ้ดิวโลมันจะบวกกับเราอะนะ เออ ไป หาต่อครับผม โอ้ย ข้างหน้ามีเล็บยาวด้วยนะฮะ จะบวกเลยดีไหม เดี๋ยวขอพักให้มัน เอ่อ stamina แต่เอ้า เอ้า ตัวอะไร ตัวอะไรมากัด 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 ไอ้คัมปี้ ไอ้คัมปี้ อุ้ย กัด กัดไม่โดนตัวมันเล็กไป เดี๋ยว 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 ไอ้ไงมงเลย นี่ไงมงเลย มงเลย มงเลย อ่า เดี๋ยวนะ ไอ้เล็บยาวมันเวลเท่าไหร่วะนะ เออ ไม่สน เอาหมีก่อน เอาหมีก่อนแล้วกัน เอาหมีก่อน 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 ดูนี่มันเวลเท่าไหร่ อืม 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 ดูมันเวลเท่าไหร่ เอ้า เดี๋ยวจะดูเวล จะดูเวล อุ้ย ร้อยเก้าสิบ อุ้ย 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 มันตบ มันทำมึนนะ มันมึน เออ แต่ว่าลูกเราสลบยากนะผม มันเวลสูงไง ลูกมันก็ไม่ค่อยจะสลบหรอก แต่ว่าตีไปเลยฮะ เอ้า เอ้า เราไม่ แล้วไม่กูล่วงล่ะ แล้วไม่กูสลบเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันตบทะลุไดโนเสาร์มาหาเราเลยเหรอ โคตรโหด โอ้ เอา แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปไหนแล้วเนี่ยเอาไปตบกันอยู่ตรงไหนละ โอ้โห โอ้โหโอ้ยนี่ โอ้โห คาโน่ ไหวไหมเนี่ยโอ้ยเกือบตายโอ้โห เกือบหมดหลอดนี่ฟื้นไม่ทันนี่คากิตายเลยนะ โอ้โหเฮ้ยมันมันตบ เข้าใจอยู่ว่ามันตบแบบตบเสื้อผ้าขาดเลยตบเกาะพังเลยนะ แต่ว่าไม่แต่ไม่คิดว่ามันจะตบแล้วแบบเราสลบ <laughs> ตบทะลุไดโนเสาร์จนเราสลบเลยอย่างเงี้ยไม่ได้คิดขนาดนั้นนะผม เออเป็นความรู้ใหม่นะฮะ โอ้แต่ว่าแถวนี้มัน ไม่ค่อยมีไดโนเสาร์แล้วดูได้น้อยมากเลย เดี๋ยวผมว่าผมคงต้องไป map หิมะล่ะ เนาะไป map หิมะกันดีกว่า โอเคแล้วก็วิ่งมานะครับมา จุดเชื่อมต่อระหว่าง map หิมะกับ map ธรรมดาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปใน map หิมะเลยเนี่ย ไม่ไหวแน่ครับผมเราเลือดลดเรื่อยๆแน่เพราะว่าอากาศมันหนาวเห็นไหมขวามือนะฮะรูปน้ำแข็งนั่นน่ะ อากาศยิ่งหนาวมากเลือดเราจะยิ่งลดเรื่อยๆนะครับผม เอาเอาเอาคุกนี่ไง เจ้าตัวนี้มันก็ให้นะแรกตัวนี้มันให้ขนอยู่นะ เออ เอาโอ้เอามาดิมาดิโอ้นกอาเจนจะบวกนะครับผมอ่านึกว่าอาเจนจะห้าวอยากจะห้าวอ้าวอ้าวอ้าวมันมาจริงมันมามันมาจริงก็อืมอืมงับไปดิ งับไปดิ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 เออ เออ โดนโดนเรียบร้อยครับผมมาเป็นอาหารของไอ้เจ้าคากิแล้วนะครับผม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีเล็กทีเล็ก อ่าทีเล็กเหรอ ยังไม่ยุ่งนะครับขอจัดการไอ้กลุ่มไอ้พวก raptor นี่ก่อนเนี่ย ผมบอกต้องบอกเลยนะว่าผมตายเพราะไอ้ raptor บ่อยมากเลยนะมันกระโดดเหยียบแบบเออมันกระโดดเหยียบบางตัวมันเวลสูงอ่ะมันกระโดดเหยียบทีเดียวตายเลย กัดสองทีตายเลยโอ้โหบอกเลยว่าแบบ โอ้ วุ่นวายนะครับผมโอ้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 ทำไมมันเหมือนโดนลุมเอ้าเอ้าเอาเอาหุ้ยโอ้โห เฮ้ยทำไมดิวโลมันอยู่เป็นฝูงขนาดนี้เลยเหรออยู่กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเอ้ามาดิมาดิก็มาเอ้ามามาดิ มาเออเออเออวันนี้ก็ไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้มีจับเจ็บอะไรเนี่ยผมวันนี้ก็มาหาของเนาะ หาของด้วยฟาร์มไปด้วยฟาร์มไปเรื่อยนะผมมันมีน้องนะถามพี่มาว่าพี่ฟาร์มยังไงให้เวล พี่ทำยังไงให้เวลไวๆเนี่ยสำหรับพี่นะพี่ก็ไม่รู้ว่าไวหรือเปล่าแต่พี่ก็ฟาร์มเยอะนะครับผม ฟาร์มเยอะ <coughs> ฟาร์มเยอะมากๆ ขอ <coughs> ขออภัยครับผม ฟาร์มเยอะมากๆนะครับผม เออ ฟาร์มทุกแบบฟาร์มเรื่อยเลย ฟาร์มจนของเยอะมากอ่ะ เออ มันก็เลยเวลขึ้นไวเนาะ แล้วก็ผนวกกับการแบบ พี่ อ่า ได้กด อี เอ็กซ์ พี คูณสองข้างขวานะครับผม เห็นไหม ดูโฆษณาน่ะ มันก็ทำให้เราเวลไวขึ้นด้วยนะครับผม เออ แล้วเราได้ดาบ Excalibur พี่ก็ไล่ฟันไปเรื่อยเลยครับผม น่า ฟาร์มแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน โอ้ ก็จะทำให้เวลเราไวขึ้นนะฮะ มาอีก มาดิ มาดิ เห็นไหมบางทีแบบในตู้พี่มีของที่สร้างทิ้งไว้เต็มเลยนั่นแหละพี่ทับสร้างเพื่อเราจะได้เอาเวล เออ มาดิ มา มาดิ มา อืม งับไป งับไปดิ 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 เออ มาดิ องค์ตัวใหญ่แล้วไง ตัวใหญ่แล้วไง ตัวใหญ่แล้วกลัวเหรอ ตัวใหญ่แล้วกลัวเหรอ กลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ ก็มาดิ เออ ดีไง ดีไง เลือดแปดพันแล้วไง เลือดสี่พันก็สู้ โอ้โห นี่ไง บินเลย เออ เป็นไงล่ะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเราเล่นในโหมด hard นะครับ ว่าก่อนหน้านี้พี่เล่นในโหมด โหมด medium นะครับ ตอนเล่นโหมด medium มันก็ง่ายอยู่เนาะ เวลาทำอะไร แต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นเยอะแล้วนะครับผม เนาะ มันก็เลยดูแบบเวลฟาร์มช้าๆ ผมพี่ไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นเพราะ โหมดด้วยหรือเปล่าทำให้เรา อี เอ็กซ์ พี ขึ้นน้อยลงนะครับผม เนาะ พี่รู้สึกว่า อี เอ็กซ์ พี พี่มันขึ้นน้อยลง มันไม่เหมือนตอนเล่น medium ตอนเล่น medium เนี่ยเวลขึ้นไวมากนะฮะ เออ แต่ตอนนี้รู้สึกมันเริ่มเริ่มแบบ ช้าช้าแล้วเนี่ย กว่าจะห้าสิบได้นี่ก็โอ้โห หลายวันอยู่เหมือนกันนะ แต่จะว่าไปพี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยนะฮะ ก็เพิ่งจะมีเวลาว่างตอนป่วยนี่แหละ ไม่ได้ทำคลิปลงนั่นแหละคือว่าง ก็เลยมานั่งเก็บเวลนั่งหาของไปเรื่อยเนาะ เวลมันก็เลยแบบไวๆหน่อย เพราะว่าป่วยมันใช้เสียงไม่ได้ไง เออ ตอนพี่เจ็บคอมันใช้เสียงแบบแบบพูดสองสามคำก็ไอแล้วไง เออ มันก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปเนี่ยก็ต้องขอโทษน้องๆด้วย คนบางคนพี่ก็เข้าใจน้องรอพี่ดูพี่อยู่เนาะ เออ เอามาดิ แต่ว่ามันเสียงมันไม่ไหวจริงๆนะครับผม เออ เออ เขามีประเด็นเนี่ย ผมพี่จะต้องไปล่าแมวมอสอ่ะ ไม่จะเอาแมวมอสอ่ะ อืม เพราะว่า แมวมอสนะฮะ มัน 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 drop ขน ขนค่อนข้างน่าจะเยอะ เยอะกว่าทั่วไปด้วย มาดิ เออ นี่กวางนี่ก็ drop นะครับผมเนี่ย เห็นไหม อ่า ได้มาแล้วสามอัน ฟาร์มเรื่อยๆครับผม นานแหละ พี่ว่านานแหละ ฟาร์มนานเลยแหละ เพราะว่ามันให้น้อยอ่ะ อืม แต่ก็ดีกว่าไปฟาร์มที่ไอ้ป่าเรดวูดเนาะ หาเจอยาก เสี่ยงเสี่ยงหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เออ มาดิ มาดิ เอา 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 เอาก็มาดิ มา มาดิ มา มาดิ มาดิ อ๋อ ลุมเหรอ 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 ลุมแล้วคิดว่ากลัวเหรอ ลุม คิดว่ากลัวเหรอ อ้าว อ้าว ลุม คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ นี่ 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 เออ ไปแล้วหนึ่ง เสร็จไปแล้วหนึ่ง นี่ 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 เสร็จไปแล้วสอง เรียบร้อยครับผม เออ ไหนก็หมาป่า หมาป่า นี่ล่าทั้งหมาป่าก็ให้นะครับ ขนสัตว์ เนาะ ขนหมาป่า แล้วก็มาทำเสื้อ เสื้อกันหนาวได้นะฮะ มาดิ โอ้โห กัดที่ต้นไม้ล้มเลยนะผม โอ้ เออ เอายัง ยัง ยังเรียกพวก มีตามพวก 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 นี่ไง ตามพวกเหรอ โอเค เออ ก็เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เนาะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงเนาะ อี พี นี้ แต่ว่าก็มาแบบมาฟาร์มเนาะ เพื่อนๆจะได้เอาเอาไปฟาร์มกันได้เนาะ เออ เอาสาระบ้างนะครับผม ไร้สาระมาซะเยอะแล้ว <laughs> นะครับผม เออ คลิปสองคลิปนี้เอาสาระบ้างเนาะ เออ มาหามาฟาร์มเนาะเนี่ย วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับผม ขี่ไดโนเสาร์มา เนาะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ นี่พี่ก็ฟาร์มไปสองชั่วโมงแล้วนะครับ แบตหมดไปรอบนึงเนาะ แล้วก็ชาร์จแล้วก็มาฟาร์มใหม่ <laughs> ก็ได้แล้วนะ ประมาณสามร้อยกว่า เออ สามร้อยกว่าอัน ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับ เรา เราอยู่ค่อนข้างไกลจากบ้านเลยนะ แมปหิมะกับแมป โอ้ แมปโซนเลยอ่ะ ไกลกันนะครับผม ก็เดี๋ยววิ่งกลับไปเลยแล้วกัน เอา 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 ทีเล็ก ทำอะไรกันมาแล้ว อ๋อ สองตัว อ๋อ อันนี้มันเป็นคู่กันนี่ มัน มันตกอะ มันตกแบบแองกิโลอยู่นะครับผม อืม อืม ไปปล่อยมันเถอะ อย่าไปยุ่งกับมัน อืม ดู เออ มีมาจ้อง มาจ้อง เอา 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 เข้ามาอยู่ดีก็ปีเข้ามาอย่างนี้ก็โดนดิ เอา แรปเตอร์ แรปเตอร์ <laughs> โอ้โห ดูมัน เอ้า เนี่ย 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 เกลียดมันอย่างเงี้ย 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 เนี่ย เกลียดมันอย่างเงี้ย อืม อืม เกลียดมันอย่างเงี้ย อืม อืม เกลียดมัน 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 เกลียดมันอย่างเงี้ย อืม อืม นี่ แหม มันชอบกระโดดเหยียบเราล่วงจากไดโนเสาร์ เออ มันชอบเหยียบเราล่วงๆกับจากลูกๆออกมา มา มา มาดิ เอาอะไร อะไร แรปเตอร์อะไร ไอ้พวกนี้มันไม่กัดกันเองเหรอ เสือกับแรปเตอร์มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอ เออ เซเบอร์ทูธ เซเบอร์ทูธ เซเบอร์ทูธเหรอ เออ เซเบอร์ทูธ เซเบอร์ทูธเหรอ เซเบอร์ทูธเหรอ ไอ้เสือเขี้ยวดาบ อืม ปล่อย ตรงนั้นเขายังตีกันอยู่เลย ปล่อยเขาไปฮะ โอ้ย ไปเราก็หาทางกลับกลับกันดีกว่า เออ อืมก็เดี๋ยววิ่งตรงๆไปเอ้ยนี่มันป่าไอ้นี่นี่หว่าเขาอาเจนนี่หว่า เออดูวิ่งไปอาจจะเจอไอ้นี่ก็ได้นะ กีก้านะแต่กีก้าก็ยังไม่ต้องไปจับมัน <laughs> ตอนนี้ผมไม่จับแน่นอน เออเวลแค่นี้จับกีก้าเลยนะบ้าไปแล้ว แต่จริงในอนาคตเราคงต้องสร้างเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเพราะว่ามัน บ้านอ่ะเนาะมันต้องสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งเพราะว่าเดี๋ยวมันมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขึ้นนะฮะมันจะอยู่ลำบากบนเรือไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรตอนนี้อาศัยบนเรือไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านสวยๆ เออจะสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไปตอนถึงบ้านแล้วเนาะ โอเคครับตอนนี้พี่ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับหนังสัตว์จำนวนสามร้อยกว่าดูซิว่ามันจะพอสร้างไหมนะครับผม ถ้าสร้างได้วันสร้างได้ อี พี หน้าพี่จะไปขุดบ่อน้ำมันที่แมปหิมะเลยเนาะ ไปขุดน้ำมันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมาทำแบบระบบไฟฟ้าขึ้นบนเรือแล้วเนาะ เออโอเค ขนสัตว์นี่บอกเลยว่ามันหนักมากเลยนะไอ้พวกเสื้อขนสัตว์เนี่ย เออมานี่เออ แล้วโยนโยนลงไปโยนลงไป อ่า โอเคเอามา อ่ะโยนไป โยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย <laughs> มันหนักเนาะมันก็ต้องแบบกระดึบกระดึบทีเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอามาโอเคเรียบร้อยใส่เข้าไปหมด ขาดอะไรอ๋อขาดหนังสัตว์กับไฟเบอร์ดูในตู้ในตู้เราน่าจะมีในตู้เรามีไฟเบอร์เยอะอยู่ แล้วก็มีหนังสัตว์อ๋อโอเค มา นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยโอเคครับก็อ่าหนังเรียบร้อยครับผมสามารถคราฟได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อี พี นี้อาจจะไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะครับผมก็ว่าเพราะว่า อี พี นี้เป็นเกี่ยวกับการทำของเนาะ เออก็แบบจริงจังบ้างอะไรบ้างนะครับผม <laughs> เออมีสาระบ้างนะเออ อืม โอเคเดี๋ยวพี่เตรียมของครบพี่ก็จะเริ่มจับไดโนเสาร์ที่มัน อ่าดุดุกว่านี้แล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้ของมันไม่มีเลยอ่ะของมันไม่ค่อยจะมีเลยอ่ะฟาร์มแบบฟาร์มฟาร์มหนักอยู่นะ ใช่แต่มีบ้านเรือก็ดีอย่างนะครับย้ายจุดไปฟาร์มง่ายๆเนาะเออ ไม่ต้องอะไรมาก โอเคครับผมก็เดี๋ยวนี่มันตอนนี้พี่ได้ชุดมาละแต่รู้สึกว่าชุดมันหนักมากเลยนะผม หนักมากๆเลย อืมโอเคโอเค ไป อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย ดูดิ มันยังหนักอยู่เลยอ่ะ เอา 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 เอาอีเตอร์ออกที <laughs> เออ เขายังชั่ว โอ้โห ชุดโคตรหนักเลยอ่ะ มันใช้เหล็กทำด้วยนะ มันใช้เหล็กแล้วก็ขนสัตว์นะ แล้วก็ไฟเบอร์แล้วก็หนังนะครับผม เพื่อนๆก็เตรียมของมาให้ครบเนาะ เสื้อชุดนี้นะครับ สามารถกันความหนาวได้นะฮะ อ่า เป็นไงบ้างครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดคลิปนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยแต่ตอนนี้นะครับ ช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage เลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กับกดติดตามกันได้เลยนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนอยากจะส่งแฟนอาร์ตก็สามารถส่งได้ที่ แชทของเพจได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อน เจอกัน อี พี หน้านะครับผม